ใครที่ทันเหตุการณ์
ค่ะ
ประมาณ 32-33 ปีก่อนก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เราคนไทย ทั้งประเทศก็อาจจะไม่อยากให้เกิดจริงๆนั่นก็คือกรณีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
แต่วันนี้ 25 มกราคมครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะ ประกอบไปด้วย คุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางด้วยเที่ยวบินพิเศษครับเพื่อเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 และ 26 มกราคม โดยการเยือนอย่างเป็นทางการเป็นไปตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซีซอัลซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบีย
ค่ะท่านนายกนั้นมีกำหนดเข้าเฝ้าและพบปะหารือกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกันค่ะมีรายงานว่าทั้งสองประเทศนั้นจะฟื้นฟูและยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นด้านต่างประเทศเศรษฐกิจและด้านแรงงานด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการให้สัมภาษณ์ก่อนออกเดินทางไปนะคะบอกว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้มีโอกาสดีในการฟื้นความสัมพันธ์อันดีก็ต้องบอกว่าต้องดีกว่า 32 ปีที่ผ่านมาซึ่งได้รับเกียรติในการได้รับเชิญไปหารือฟื้นความสัมพันธ์เก่าๆก็ต้องดีขึ้นนะคะทีนี้มีคำถามว่าโอกาสที่แรงงานไทยเนี่ยจะได้กลับไปทำงานที่ซาอุหรือไม่นะคะท่านนายกก็บอกว่าก็ทุกเรื่องนั้นได้มีการพูดคุยหารือต้องเริ่มต้นกันก่อนแล้วก็จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์กันค่ะ
ต้องดีกว่า32 ปีที่ผ่านมานะก็ได้รับเกียรติพระราชทานเชิญไปนะหารือ เพิ่มพูนความสัมพันธ์ต่อไปนะมันต้องดีดิ ทุกเรื่องอ่ะทุกเรื่องนะก็ต้องเป็นการพูดคุยหารือ เริ่มต้นกันก่อนนะและตั้งคณะทำงาน ปรึกษาหารือร่วมกันนะที่เรียกว่า JC นะในเรื่องมิติต่างๆที่ร่วมมือกันต่อไปนะ อันนี้เป็นการพบปะเยี่ยมเยียน นะเข้า ในการเฝ้าในฐานะเป็น รัฐบาลนะ ข่าวว่าออกไปแล้วนี่ รอกลับมาก่อนแล้วกัน
หนึ่งในคณะที่เดินทางไปนะคะคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะได้มีการพูดถึงการเดินทางไปครั้งนี้ด้วยนะคะบอกว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีส่วนตัวคุณสุชาติก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะยังไม่เคยไปซึ่งซาอุดิอาระเบียถือว่ามีบุญคุณกับครอบครัวของตนเนื่องจากคุณพ่อเคยทำงานที่ซาอุเมื่อปี 2528 นะคะตอนนั้นคุณสุชาติเองอายุ 11 ปีเพราะว่าในอดีตแรงงานไทยได้เดินทางไปทำงาน 2-3 แสนคนจนทำให้เกิดการแต่งเพลงถึงคนที่จะไปทำงานที่นั่นด้วยนะคะแต่ว่ารายละเอียดรอท่านนายกชี้แจงส่วนคณะที่จะเดินทางกลับเนี่ยวันที่ 26 มกราคมก็จะมาถึงประเทศไทย 8:45 น.พอมาถึงแล้วพลเอกประยุทธ์และคณะจะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคไม่ว่าจะตรวจเชื้อแบบ RT-PCR รักษาระยะห่างการตรวจอีกครั้งในวันที่ 30 มกราคมเมื่อครบ 5 วันหลังเดินทางกลับนั่นเองค่ะ
ครับและแน่นอนครับการไปเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิซอัลซาอุดมังกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ ทุกคนในประเทศไทยต้องถือว่านี่คือวาระพิเศษและวาระที่ดีจริงๆสำหรับการฟื้นความสัมพันธ์ของสองประเทศที่เคยมีมาอย่างยาวนานแล้วก็สะดุดหยุดลงไป
ค่ะ
30 กว่าปี ในแง่มุมของประโยชน์ที่จะได้รับทั้งสองประเทศรวมไปถึงการฟื้นความสัมพันธ์นี้จะส่งผลดีอย่างไรบ้างเราไปร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ คุณสรินาครับ คุณวราเทพครับ
ครับอาจารย์ครับต้องถือว่านี่คือวาระที่ดีและพิเศษสุดเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เลยไหมครับในกรณีของการเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียครั้งนี้พร้อมจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กันด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานของประเทศไทยนะครับ
ฮะ ครับ
มีหลายฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ ที่ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหา แล้วก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประสบความสำเร็จนะครับ จริงๆความสัมพันธ์ คุณวราเทพคุณสรินาก็คงทราบนะครับ เราเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตมาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2500 นะครับ
ครับ
แล้วก็ราบรื่นมาโดยตลอดนะครับ มีคนงานไทยหลายแสนคน มีการแลกเปลี่ยน มีการซื้อขายนะครับ ลงทุนมานานจนสะดุดไปเมื่อปี 32 33 อย่างที่เป็นข่าวอย่างที่ทราบกันนะครับ
ฮะ
มีคดีเกิดคดีหลายคดีนะครับ คดีสาบสูญ คดีฆาตกรรม คดีโจรกรรมนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่ายุติหมดแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ผ่านอดีตตรงนั้นไปแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้แนวโน้มก็เริ่มดีขึ้นจริงๆเริ่มดีขึ้นมาประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้ว5 ปีหลังนี่ก็ถือว่าได้ปรับปรุงนะครับในเรื่องของการส่งแรงงานไทยกลับไปตอนนี้ก็ยังมีแรงงานไทยอยู่ไม่มากนะครับหลายพันคนที่ค้างอยู่ตั้งแต่สมัยแรก30
ครับ
ปีหลังนี้ความสัมพันธ์ถือว่า ไม่มากนะครับแล้วก็สายการบินตรงก็ยังไม่มีนะครับซาอุดิอาระเบียท่านคงทราบนะครับเป็นประเทศที่ใหญ่อันดับ14ของโลกนะครับใหญ่กว่าไทย4เท่าเป็นประเทศที่ใหญ่ประมาณ 80% นะครับมีงบประมาณ จำนวนมหาศาลนะครับเรื่องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเป็นอันดับ3ของโลก
ครับ
นะครับและมีความต้องการแรงงานมากนะครับและขณะนี้กำลังปรับประเทศให้ไปสู่ประเทศที่มีพลังงานทางเลือกไม่พึ่งพาน้ำมันก็เป็นการเปิดประเทศแล้วก็ปรับปรุงความสัมพันธ์กับนานาชาติเราก็อาศัยจังหวะตรงนี้ครับคุณวรเทพครับคุณสุรินาครับได้
ค่ะ
ฟื้นฟูความสัมพันธ์กลับเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เห็นตัวเลขต่างๆก็ดีขึ้นเยอะครับ
ครับ ฮะ
อ๋อค่ะ
เท่าที่ทราบเนี่ยอาจารย์ครับรัฐบาลทุกรัฐบาลเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 32-33 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์นี้แต่ดูเหมือนว่าจะประสบอุปสรรคหรือไปไม่ถึงฝั่งฝันนี่อะไรที่เป็นสิ่งที่กั้นขวางเอาไว้ครับอาจารย์ครับ
ครับก็จริงๆครับเหตุการเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดคดีโจรกรรมนะครับตอนหลังก็ได้คืนนะครับได้จับกลุ่มแล้วก็คืนสิ่งของที่โจรกรรมมากลับไปเกือบหมดนะครับ
ฮะ ฮะ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องคดีฆาตกรรมก็ถือว่าหมดอายุความไปนะครับตอนนี้ก็ถือว่าปิดคดีไปนะครับแล้วก็สิ้นสุดแล้วแล้วก็มีคำตอบให้กับทางซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องคดีฆาตกรรมนักการทูตนะครับส่วนคดีที่หายสาบสูญไปนะครับก็ถือว่าศาลฎีกาก็มีคำพิพากษาแล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่าปิดคดีไปอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็การเยียวยาการโดยเฉพาะคดีสูญหายที่ไปเกี่ยวข้องกับหลักปฏิบัติทางศาสนาต่างๆก็ได้ดำเนินการกันมานะครับแล้วก็ถือว่าทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายนะครับ
ค่ะ
สามส่วนนี้ก็ทำให้เราเห็นเริ่มมีการอนุมัติตรวจลงตาวีซ่าให้กับคนไทยไปทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนที่มีปัญหาเนี่ยเขาจะระงับการตรวจนะครับลงตราวีซ่าให้กับคนไทยเขาระงับไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวซาอุดิอาระเบียมาเมืองไทยและที่สำคัญก็คือว่าลดระดับตัวแทนทางการทูตเป็นอุปทูตซึ่งทำให้เราไม่สามารถ มีความสัมพันธ์โดยปกติแล้วก็ทำงานโดยปกติได้นะครับแต่ปัจจุบันถือว่าดีขึ้นมากนะครับขณะที่ตัวเลขทางการค้าเนี่ย200,000
ครับ ฮะ
กว่าล้านบาทแล้วนะครับเมื่อประมาณปีที่แล้วเรายังขาดดุลอยู่ประมาณแสนกว่าล้านบาทนะครับแล้วผมคิดว่าการเปิดความสัมพันธ์เที่ยวนี้ก็ทำให้เรามีโอกาสได้
ครับ
ส่งสินค้าไปขายอีกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็อาจจะทำให้เราขาดดุลน้อยลงก็เป็นช่องทางใหม่ๆรวมทั้งทางการทูตตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากซาอุดิอาระเบียมาแล้วประมาณ
ฮะ
30,000 กว่าคนนะครับเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องการอีกพอสมควรหลังโควิดคลี่คลายนะครับเรื่องแรงงานก็แน่นอนนะครับแรงงานที่ยังทำอยู่ขณะนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณ
ฮะ
8,000 กว่าคนที่ นะครับอยู่ในภาคตะวันตกนะครับอย่างเช่นที่ มักกะที่เจด้าที่มหาดีนะเนี่ยนะครับก็เป็นแรงงานเก่าที่ตกค้างอยู่ขณะนี้เรากำลังพยายามที่จะเพิ่มเติมแรงงาน
ครับ
ส่วนโควต้าเรื่องไปบำเพ็ญพิธีฮัจญ์ที่ไม่ได้ตกลงนะครับแล้วก็ปกติแม้ว่าความสัมพันธ์30 ปีไม่ค่อยดีตรงนี้ก็เราก็เห็นตัวเลขทุกปี ที่มีอยู่ประมาณ10,000 กว่าคนแล้วเราก็เดินทางไป 8-9 พันคนนะครับแล้วก็ทางการซาอุดิอาระเบียก็ดูแลคนไทยตรงนี้ดีมากแม้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมายังไม่ดีนะครับแต่ถือว่า
ฮะ
ค่ะ
ขณะนี้ทุกอย่างก็เริ่มกลับเข้ามาอยู่ในสภาวะที่จะเปิดศักราชใหม่ แล้วก็กลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้แล้วครับ
ครับเอออาจารย์ครับถ้าฟังอย่างนี้เอาล่ะผมว่าหลายๆคนเข้าใจว่านี่คือโอกาสนี่คือ เวลาที่เหมาะสมแล้วเรื่องคดีความต่างๆเรื่องของ การเยียวยาเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องของการพิสูจน์ในชั้นของกระบวนการยุติธรรมก็จบสิ้นแต่หลายคนก็ยังกลัวแม้กระทั่งทุกวันนี้ยังมีคนเอาสถานการณ์ของประเทศเรากับซาอุดิอาระเบียไปบิดเบือน ไปพูดถึงเรื่องที่ไม่บังควรอย่างยิ่ง จนวินาทีนี้สำนักข่าวหรือข่าวทีวีบางข่าวบางช่องยังคงที่จะจงใจเสนอข่าวในเชิงนี้อีกอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์นะครับผมคิดว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะครับกรณีที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านหลายครั้งในการใช้คำพูดในการใช้ วาจาหรือว่าในการไปคิดอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาโต้กลับมา บ่อยครั้งนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ
ฮะ ครับ
อืมค่ะ
กรณีราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกับราชอาณาจักรไทยนะครับขณะนี้ก็ต้องถือว่าเข้าสู่ยุคใหม่เพราะว่าสมเด็จพระราชาธิบดีก็ดีนะครับมกุฎราชกุมารก็ดีนะครับก็เป็นถือว่าเป็นผู้นำยุคใหม่รุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติถึงแม้ว่าจะอาจจะมีข้อสังเกตจากบางกลุ่มประเทศตะวันตกนะครับแต่ก็ถือว่าขณะนี้นะครับ ได้มีการเปิดประเทศมีการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันมีการผ่อนคลายความเคร่งครัดผู้หญิงของซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็สามารถขับรถได้แล้วนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกนะครับแล้วก็มีการเปิดให้มีการลงทุนนะครับเปิด กิจกรรมทางสังคมต่างๆในรอบหลายสิบปีที่ไม่เคยเปิดนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยว30กว่าล้านคนที่ทยอยเข้าไปก็ถือว่า
ค่ะ
เปิดศักราชใหม่ของซาอุดิอาระเบียนะครับการพัฒนาตรงนี้มาจากยุทธศาสตร์ใหม่ที่มกุฎราชกุมารท่านรองรัฐมนตรีคนที่หนึ่งที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่เป็น ผู้ที่เชิญรัฐบาลไทยท่านนายกไทยไปเยือนครั้งนี้นะครับก็เป็นผู้ที่ผลักดันในเรื่องนี้มานะครับหลายปีแล้วนะครับและขณะนี้ก็ถือว่า นะครับที่เราเรียกว่า
ฮะ
Vision 2030 เนี่ยนะครับก็กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้น
ครับ
ส่วนสภาพนะครับ การเมืองในตะวันออกกลางนะครับขณะนี้ก็ถือว่าทางอิหร่านเองก็ได้รับการสนับสนุนจากจีนค่อนข้างใกล้ชิดซาอุดิอาระเบียก็เป็นที่ทราบกันว่าได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐค่อนข้างใกล้ชิดทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ดีกันกับไทยนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียครั้งใหม่ก็จะทำให้เราได้สมดุลนะครับแล้วก็มีเพื่อนมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังความซับซ้อนของการเมืองด้วยครับคุณสรินาครับคุณว
ฮะ ครับ
ค่ะ
ราเทพครับ
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะซาอุดิอาระเบียยุคใหม่นะคะอาจารย์ เราจะเห็นเขาเป็นอย่างไร แล้วส่งผลอย่างไรกับประเทศไทยของเราเองบ้างคะ
ครับการพัฒนาและปฏิรูปของซาอุดิอาระเบียตามแผนนะครับก็จะลด การพึ่งพาน้ำมันลงนะครับแล้วก็จะสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจขึ้นมานะครับซึ่งจะสอดคล้องกับเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับไบโอแล้วก็พลังงานรุ่น เรื่องใหม่อย่างเช่น BCG ของเราที่เราผลักดันในการประชุมเอเปกนะครับ
ค่ะ
เขาจะมีการแปรรูปและวิสาหกิจเพื่อดึงดูดการลงทุนนะครับก็จะมีการสร้างงานในประเทศแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการส่งออก
ฮะ
ส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับ พลังงานทางเลือกเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของซาอุดิอาระเบียก็จะแตกต่างจากที่เราเข้าใจครับคุณวราเทพก็แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะมีบางคนยังเข้าใจว่าซาอุดิอาระเบียยังจะเป็นประเทศแบบเดิมนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันครับ
อืม
ฮะเอ๊ะอาจารย์ครับการฟื้นฟูความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยถ้าดำเนินไปในทิศทางที่ดีในครั้งนี้นะครับกองทุนที่ว่ากันว่าของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียที่ ว่ากันว่ามีมูลค่ามากสูงสุดของโลกเนี่ยมีโอกาสที่จะมาลงทุนในสาธารณูปโภคในด้านต่างๆในประเทศไทยไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายท่านก็หวังกันไว้นะครับ กองทุนพลังงานหมุนเวียนเป็นต้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับอนาคตของเราพลังงานสีเขียวนะครับ
ฮะ ครับ
ลงทุนเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะ
แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็คงทราบดีว่าซาอุดิอาระเบียสนใจในการช่วยเหลือพัฒนาการศึกษานะครับ พัฒนา
อืม
ความรู้ความเข้าใจทางศาสนานะครับ โดยเฉพาะศาสนาอิสลามนิกายซุนนีแนวทางวาฮาบินี่นะครับ ซึ่งก็มีเงินจำนวนมากที่พร้อมที่จะนะครับบริจาคให้กับหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ในทางตอนใต้ที่จะพัฒนาเรื่องเหล่านี้ยกระดับนะครับ ความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ภาคใต้ด้วย อันนี้ก็เป็นโอกาสครับเราคงจะต้องตั้งหลักกันให้ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อความสัมพันธ์เปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็คงจะมีการเจรจานะครับ
อาจารย์
แล้วก็มีการลงนามความร่วมมือในหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็คงจะมีการยกระดับคณะทำงานต่างๆ เราก็คงต้องพร้อมมากขึ้นนะครับ
ฮะ
30 ปีคุณวราเทพคุณรีนาครับ
ค่ะ
คนไทยก็อาจจะต้อง กลับไปเรียนรู้ภาษาของตะวันออกกลางภาษาอาหรับิกนะครับ
อืม
มากขึ้นหาผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปเปิดตลาดตรงนั้นมากขึ้นด้วยครับ
ครับ ครับ
ค่ะ อาจารย์คะซาอุดิอาระเบียในเวทีโลกจากนี้ล่ะคะอาจารย์มองทิศทางอย่างไรกันบ้างคะ
ครับก็เป็นพื้นที่สำคัญนะครับเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่า ครอบคลุมถึง 80% ของ คาบสมุทรตรงนั้นนะครับมีประชากรเกือบ
ค่ะ
35 ล้านคนนะครับแล้วก็มีศักยภาพค่อนข้างมากนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมีบทบาทเกี่ยวกับความมั่นคงค่อนข้างเข้มข้นนะครับ มีพันธมิตรนะครับอย่างเช่นบาห์เรนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อียิปต์นะครับที่ชัดเจนแล้วก็มีบทบาทในการเข้าไปนะครับ ร่วม พยายามแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในเยเมนและที่สำคัญก็คือใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาแล้วต้องการที่จะ กดดันปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายนะครับซึ่งในหลายครั้งเขาอาศัยพื้นที่บริเวณแถวนั้นนะครับมาเป็นฐานในการโจมตีประเทศต่างๆทั่วโลกเพราะฉะนั้นซาอุดิอาระเบียก็จะเป็นประเทศสำคัญในเชิงความมั่นคงนะครับในเชิงการเมืองส่วนในเชิงเศรษฐกิจก็ต้องดูไปนะครับคุณสุรินาครับว่า ยุทธศาสตร์ใหม่ของเขาสามารถที่จะผลักประเทศซาอุดิอาระเบียออกมาจากประเทศผู้ผลิตน้ำมันกลายเป็นประเทศผู้ผลิตพลังงานทางเลือกผลิตสินค้าอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้หรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็คงจะทำให้เกิดศักยภาพใหม่ขึ้นมาตรงนั้นนะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางอิหร่านซึ่งเป็นคู่แข่งแล้วก็อยู่กัน พูดง่ายๆว่าตรงกันข้ามกับซาอุดิอาระเบียก็พยายามทำเหมือนกันพยายามทำคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับทางซาอุดิอาระเบียนะครับเพราะว่ายังปกครองด้วยนะครับผู้นำทางศาสนาเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูไปนะครับแต่ว่าก็เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับไทยเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ ฮะ
อืมค่ะ
ครับอาจารย์ครับถ้าทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีท่านนายกรัฐมนตรีกลับมาพรุ่งนี้พร้อมคณะ มีการฟื้นฟูความสัมพันธ์กันจริงในทุกระดับเนี่ยเราจะเห็นผลแบบเป็นรูปธรรมเมื่อไหร่กระบวนการขั้นตอนจะกินเวลานานสักขนาดไหนครับอาจารย์กว่าที่เราจะกลับมาเริ่มที่ จะมีกิจกรรมหรือ มีความสัมพันธ์กันจริงๆอาจารย์
ครับผมคิดว่าระดับต้นทุกคนก็คาดหวังว่าการเดินทางท่องเที่ยวจะทำได้เลยนะครับสะดวกมากขึ้นนะครับแต่ว่าต้องดูเรื่องของโควิดด้วยนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
การประทับตราวีซ่าเรื่องของการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็คงเป็นทางการนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คงจะเป็นความคาดหวังระยะสั้นนะครับ นอกจากนั้นเรื่องแล้วก็คือเรื่องแรงงานนะครับเรื่องแรงงานที่เราอาจจะได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็คงต้องอาศัยข้อตกลงเดี๋ยวนี้การส่งแรงงานไปต่างประเทศต้องมีข้อตกลงในหน่วยงานตัวแทนนะครับที่ชัดเจนนะครับการคัดกรองเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาบ้างแต่ว่าก็คงไม่นานนะครับ
ฮะ ฮะ
มีเรื่องของการคมนาคมขนส่งอย่างเช่นเรื่องของสายการบินซึ่งขณะนี้ไม่มีเที่ยวบินบริการโดยตรงผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ต้องใช้บริการ สายการบินอื่นไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศอื่นตรงนี้หลายฝ่ายก็คงคาดหวังว่าจะได้มีการเจรจานะครับได้มีการพูดคุยกันแต่ว่าระยะกลางและระยะยาวเราคงได้เห็นการตั้งคณะทำงานเพื่อยกระดับแล้วก็ลงนามในข้อตกลงต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อปูทางไปสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับได้ครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ปณิธานสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับนั่นก็คือดร.ปณิธานวัฒนายากรซึ่งหลายๆครั้งในแง่มุมของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยอาจารย์ปณิธานก็จะให้มุมมองหรือว่าให้ความรู้ที่
ค่ะ ค่ะ
ลึกแล้วก็รู้จริงออกมาให้กับ
ค่ะ
ประชาชนให้กับทุกคนได้รู้นะครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแต่อาจารย์บอกเลยว่านี่ถือว่าเป็นวาระที่ดี
ใช่
เป็นจังหวะที่ดีแล้วคือ
30 กว่าปีอะเนาะ
ทางฝั่งของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียเองก็กำลังเข้าสู่ยุคใหม่
ค่ะ
แล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าพันธกิจพร้อมที่จะเดินหน้านำพาซาอุดีอาระเบียเองเข้าสู่โลกในยุคที่ต้องเรียกว่าดิจิทัลส่วนไทยเราเองก็ไม่ได้หยุดนิ่ง
ใช่
ข่าวเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทีมงานที่จับเรื่องนี้เนี่ยทำมาโดยตลอดเลยนะทำแบบเงียบๆทำแบบไม่บอกใครอะไรยังไงท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเดินทางแล้วเดินทางอีกจนกระทั่งกำลังจะเห็นผลสัมฤทธิ์จากการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเอาใจช่วยท่านในวันพรุ่งนี้
ค่ะ อืม